สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงเมื่อสักครู่ที่จบไปนะครับ ก็มีคอร์ดที่น่าสนใจอยู่คอร์ดคอร์ดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคอร์ด G สิบสาม sharp สิบเอ็ด นะครับ เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่า Secret Love นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ Tommy Emmanuel นะครับ เอามาทำเป็น finger style เอามาเรียบเรียงใหม่นะครับ มีคอร์ดที่ไพเราะมากนะครับ นั่นคือคอร์ดที่ว่านะครับ โอเค เรามาดูกันครับ คอร์ดแรกเป็นคอร์ด A นะครับ คอร์ดถัดไปเนี่ยก็จะมีโน้ต G sharp แล้วก็โน้ตตัว B นะครับ ก็อาจจะวิเคราะห์ได้หลายแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ด E on G sharp หรือว่าคอร์ด C sharp minor on G sharp นะครับ ก็ตรงนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่คอร์ดถัดไปครับก็คือคอร์ดนี้ครับ โอ้ เห็นไหมครับ เมโลดี้เนี้ยไปตกตัว E พอดีครับ แล้วก็ แล้วทอมมี่ก็ใช้คอร์ดที่เรียกว่าเป็นคอร์ด สิบสาม นะครับ แล้วก็เล่นตัว sharp สิบเอ็ด เข้าไปด้วยนะครับ sharp สิบเอ็ด นะครับ มาดูว่าโครงสร้างของคอร์ดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ คอร์ด G สิบสาม sharp สิบเอ็ด นะครับ มีโครงสร้างก็คือ G นะครับ ตัว G เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตใช้ภาษาไทยจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตัว G ตัวที่หนึ่ง ตัว สาม ตัว B ครับ ตัว D เนี่ยเป็นตัวที่ห้านะครับ ตัว F ก็เป็น flat เจ็ดนะครับ เป็นลักษณะของคอร์ดในทาง เซเว่น นะครับ ไม่ใช่ major เซเว่น นะครับ เป็นลักษณะทาง dominant เซเว่น นะครับ เสร็จแล้วก็ไปตัว เก้า นะครับ ตัว A เสร็จแล้วก็ไปตัว sharp สิบเอ็ด อย่างที่เขาบอกนะครับ คือตัว C sharp ปกติ สิบเอ็ด จะเป็นตัว C ใช่ไหมครับ ทีนี้ sharp สิบเอ็ด ก็เป็นตัว C sharp เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือตัว สิบสาม คือตัว E ครับ ทอมมี่ก็เล่นสายเปล่าเอานะครับ อีกครั้งนึงครับ หนึ่ง สาม ห้า แฟลตเจ็ด นะครับ เก้า แล้วก็ไป sharp สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ไปตัว สิบสาม ครับ ทีนี้โน้ตมันมีมากถึง เจ็ด ตัวนะครับ นิ้วเรามีแค่ ห้า นิ้วเอง แล้วสายก็มีแค่ หก เส้นนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้องตัดบางตัวทิ้งนะครับ ในที่นี้ก็ตัดตัว B กับตัว D ออกนะครับ เราก็จะได้ตัว G ตัว F ตัว A ครับ คือตัว เก้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว C sharp ก็คือตัว sharp สิบเอ็ด แล้วก็ตัว E คือตัวที่เป็นตัว สิบสาม นะครับ รวมกันก็เป็น เห็นไหมครับว่าซาวนั้นกว้างมากนะครับ จริงๆใช้คอร์ด G เอ่อ สิบสาม หรือว่า G สิบสาม เฉยๆก็ได้นะครับ ก็คือ เนี่ยครับ ก็เมโลดี้ตกตัว สิบสาม อยู่แล้ว แต่ฟังดูมันยังไม่อลังการนะครับ ใส่ตัว sharp สิบเอ็ด เข้าไปก็จะได้เป็น ตัวนี้ครับ sharp สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด F sharp นะครับ F sharp นี่เห็นไหมครับว่าเบสเนี่ยเดินลงทีละครึ่งเสียงเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็เก็บพวกคอร์ดพวกนี้ครับ เป็น lick ก็ได้เก็บไว้แบบว่าเวลาโชว์เวลาอะไรเงี้ยครับ ก็เอาไว้เล่นให้มันต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็เอาไปแปลงในหลายๆคีย์ ถ้าเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าเป็นตอนแรกเป็นคอร์ด A เป็นคอร์ด E ต่อไปคอร์ด G เนี่ยไม่ได้อยู่ในคีย์ A นะครับ ก็สามารถว่าวิเคราะห์ได้อาจจะวิเคราะห์ว่าเป็น tritone sub ก็ได้นะครับ เป็น sub ของ C sharp minor นะครับ แล้วก็เราก็นับขึ้นไปสามเสียงเต็มนะครับหนึ่ง สอง สาม จะเห็นว่าเป็นตัว G ใช่ไหมครับ ก็ดึงเป็นคอร์ด G เจ็ด มาได้เลยนะครับ แทนคอร์ด C sharp minor นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็น tritone ได้นะครับ แล้วก็ไปเข้าคอร์ด คอร์ดถัดไปเนี่ย สมมุติว่าเราไม่เอาคอร์ด F sharp เราอยากจะไปคอร์ดที่สี่ เช่นคอร์ด D ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แล้วก็อาจจะ voicing ให้เบสเป็นตัว F sharp นะครับ ก็คือ สมมุติว่าไปคอร์ด D เห็นไหมครับ ก็สามารถเอาไปแปลงแปลงได้ ขอยืมยืมมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาไปปรับใช้กับเพลงที่เราเล่นๆอยู่อะไรลักษณะนี้ครับ วันนี้อาจจะยากสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าลองเอาไปเล่นเป็นข้อสังเกตดูนะครับ ว่าพอทำพวก tension ที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะได้ความแปลกของเพลง แล้วก็ความกว้างของเพลงมากขึ้นนะครับ ยังไงลองไปฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ